ปิดการขายครับ Honda City ZX เกียร์ออโต้ปี 2005 ทุกคน ก็ ลูกค้าไม่ไกลครับมาจากสระแก้วศาลาลำดวนนี่นะครับ มา test ทดลองขับก็จบเลยนะครับทุกคน
นี่คนขับรถไม่เป็นนะครับรถไม่มีใบขับขี่
<laughs>
คนมีใบขับขี่ขับไม่เปลี่ยน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม <laughs> ขอบคุณครับ มากัน2คันนะครับ ก็มา คันนี้นะครับ แล้วก็ขับคันนี้กลับ โอเค ยังคนขับยังขับออโต้ไม่ค่อยคล่องนะครับ <laughs> แต่ตอนลองคือให้ผู้ชายให้พี่ผู้ชายเขาลองก็โอเคจบเครื่องเกียร์ดี ทีนี้ก็เอาไปใช้งานเอาไว้ใช้งานครับ รับส่ง คนแก่ ไปตลาดไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ โอเค ใช้งานร่ำรวยร่ำรวยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับผม